มาครับกลับมาอีกครั้งกับรายการที่เรายังไม่มีชื่อนะครับแต่วัตถุประสงค์ของเราก็คือการ เป็นพี่แนะแนวให้กับน้องๆที่กำลังวางแผนที่จะเรียนต่อทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทนะครับผมวันนี้โอกาสดีมากที่เราจะได้มาพูดถึงเรื่องอาชีพทางสายงานการตลาดโดยวันนี้นะครับผู้ที่จะมาบรรยายหรือผู้ที่จะมาแบ่งมาให้ความรู้ในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านการตลาดถ้าคุณไม่เชื่อผมนะคุณไป Google เลยจะเห็นหน้าอาจารย์เอกขึ้นมานะครับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์เอกครับผมสวัสดีครับผมขอเรียกพี่เอกเนาะนี้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกภัทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาด
สวัสดีครับ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอแสดงความยินดีด้วยมากๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับครับ ครับก็ดูแลเรื่องราวของการตลาดวันนี้พอเปิดชวนมาคุยเรื่องการตลาดก็เอาเรื่องการตลาดมาคุยให้น้องๆฟังเผื่อว่ามีใครรู้สึกว่าเฮ้ยไปเรียนบางทีไปเรียนเนี่ยได้ยินคำว่า
ครับ
Marketing Marketing บ่อยๆบางคนอยากจะรู้ด้วยซ้ำว่าเรียนอะไรแล้วตอนแล้วในอนาคตเนี่ยโลกจะเปลี่ยนไปอีกเยอะมากเนี่ยคือต้องไปเรียนไหมมีคนพูดด้วยซ้ำไปว่าการตลาดต้องเรียนหรือเปล่า
คำตอบนี้พี่พี่ตอบเลยได้ไหมครับว่านี่อยากรู้เพราะว่าเราเจอเยอะเหมือนกันว่าการตลาดต้องเรียนหรือเปล่า
คือ วันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปเยอะมากสมัยก่อนอาจจะไม่ต้องเรียนก็ได้แต่วันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่เยอะมากในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลการยิง ad ในรูปแบบต่างๆการใช้ Social Listening Tools เป็นคำศัพท์ใหม่หมดเลยและเป็นเครื่องมือที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ
ครับ
ต้องเรียนครับ
ผมผมได้ยินเหมือนได้ยิน keyword ที่พี่พี่เอกพูดมาสองสามคำโดยเฉพาะคำว่า social listening tool นะ ถามจริงๆในด้านของ privacy เนี่ยมันถูกกฎหมายหรือยังครับพี่
คือ ตามหลักแล้วเนี่ยครับกฎหมายไม่ได้ห้ามเก็บข้อมูลแต่ต้องเก็บข้อมูลตามหลัก ในยุโรปเองเขามี
อ่า
จี ดี พี อาร์ ส่วนเมืองไทยเนี่ยมี พี ดี พี เอ คือ Personal Data Privacy Act
ครับ
นะครับหรือว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งจริงๆแล้วต้องใช้อย่างจริงจังตั้งแต่สองปีที่แล้วแต่ว่าก็เลื่อนมาเรื่อยๆ
พอโควิดแหละ
อ่าก็อาจจะโควิดด้วยคนก็ยังไม่คุ้นด้วยคนก็ตกใจเพราะว่ามันติดคุก <laughs> ใช้ผิดนี้ติดคุกแต่ว่า
เพราะโอ้โห
เก็บข้อมูลได้แต่เก็บข้อมูลอย่างมีหลักคือได้รับการยินยอมไหมเป็นต้น
มันคือกฎหมายอาญาหรือเปล่าครับ
กฎหมายอาญาครับ
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับว่าหลายๆมิติของโซเชียลมีเดียหรือว่าการทำการตลาดในยุคปัจจุบันเนี่ยมัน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  direct ของเราให้เราให้ไปไปจุดที่ว่าต้องเรียนนะเพราะว่ามีกฎหมายขึ้นมาเกี่ยวข้องด้วยและรวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆที่มัน advance ขึ้น
ครับ
และอย่างที่ผ่านมาเราเพิ่งเห็นอย่าง Mark Zuckerberg อยู่ดีก็มี Metaverse ขึ้นมา หลายๆคนวันนั้นก็คือตาแตกเหมือนกันนะคืออะไรมันจะมันจะเปลี่ยนทิศทางการทำการการทำการตลาดของโลกไปในทิศทางไหน
คือแบบพี่มีมุมมองหลายมุมมองมากในเรื่องนี้แล้วก็น้องๆที่ฟังอยู่ด้วยคงจะเป็นประโยชน์คืออย่างแรกเนี่ยคือหลายคนตกใจตื่นเต้นพูดเยอะมากเลยต้องถามว่า จริงๆเราเปิดไป Facebook วันนี้ คนบอก Facebook เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Meta ไปแล้ว แต่เปิดเข้าไปก็ยังเห็นเป็น Facebook อยู่นี่นา
เขาเปลี่ยนชื่อบริษัทหรือเปล่า
ใช่คือพอคนเรียนการตลาดมาเราจะเข้าใจว่าอ๋อแบรนด์เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันหลายระดับระดับสินค้า ระดับองค์กรระดับ holding สิ่งที่เขาเปลี่ยนเนี่ยคือเขาไม่ได้เปลี่ยนสินค้าเขาคือสินค้าเขาคือ Facebook ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ยังเหมือนเดิมเขาเปลี่ยนระดับ holding ของเขาคือใน holding เขามีหลายบริษัท
ฮะ
เขามีทั้ง Facebook เขามี
Instagram
ไอ จี ใช่ป่ะ Instagram เขามี WhatsApp เขามี Messenger เขามีอะไรของเขาเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วบังเอิญเนี่ยบริษัทย่อยบริษัทหนึ่งของเขาชื่อ Facebook บังเอิญมันมี holding ชื่อ Facebook ด้วยคนก็งง
อ่า
เขาเลยเปลี่ยน holding ที่เป็นเจ้าของบริษัทเยอะแยะเนี่ยว่า Meta
อันเดียวกันเลย
ใช่แล้ว Facebook ที่เป็นบริษัทและ Facebook ที่เป็นแพลตฟอร์มก็คงยังอยู่เหมือนเดิมคือมันไม่ได้ขนาดนั้นคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วเขาเปลี่ยนทำไมเขาเปลี่ยนให้กับคนในตลาดหลักทรัพย์ของเขา
อ่า
วันนั้นเนี่ยหุ้นขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้าอย่างเราเขาเปลี่ยนให้กับคนในตลาดหลักทรัพย์ที่ลงทุนดังนั้นเนี่ยคนที่ทำแบรนด์หรือทำการตลาดเนี่ยเราไม่ได้เดือดร้อนใจและตื่นเต้นขนาดนั้นไอ้นี่คือตัวเรื่องของแบรนด์แต่เรื่องของ Metaverse
เอออันเนี้ยผมอยากรู้
อ่า Metaverse เนี่ยก็คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยย้อนเวลากลับไปในเรื่องของของตัว Second Life สิบปีที่แล้วมันมีคนทำแล้วชื่อ Second Life คือเอาตัวเราอวตารเข้าไป
อ่า
แล้วก็มีหลายบริษัท ยังจำได้ร้านสุกี้ดังๆเนี่ย แล้วก็ร้านอาหารหลายๆที่เปิดร้านใน Second Life ให้คนเข้าไปเล่นอยู่ใน Second Life เล่นอยู่ได้สองเดือนเบื่อ
ครับ
จนทุกวันนี้ยังไม่เกิดเลยสิบปีแล้ว
อันนี้คือการ reintroduce เหรอครับ
นี่คือการพูดเรื่องเดิมเมื่อสิบปีที่แล้วเพราะว่าเรื่องของ Second Life มันมาก่อนกาลภาษาสมัยนี้คือมาก่อนกาลแต่ว่าตอนนี้มาร์คซักเคอร์เบิร์กบอกอีกครั้งหนึ่งว่าน่าจะถึงเวลาแล้วมั้ง แต่
ที่มันจะเกิดขึ้นได้จริง
แต่มันก็ยังเราก็ยังงงๆอยู่นั่งฟังมาร์คซักเคอร์เบิร์กอย่างยาวเลยนะหลายรอบมากจริงๆแล้วเนี่ยยังมีมุมหลายมุมที่เขายังไม่เคลียร์ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยมีคนบอกไว้แล้วเนี่ยน้องท็อปจิรายุอ่ะ บิทคับอ่ะพูดไว้พี่พี่เห็นด้วย ห้าปีเป็นอย่างน้อยกว่ามันจะเกิด
ถ้าเกิดว่ามองว่าอีกห้าปีมันจะเกิดมันจะเกิดในรูปแบบไหนอะครับ
ก็เกิดว่าเราก็อาจจะมีกิจกรรมทางธุรกิจกิจกรรมทางชีวิตการใช้ชีวิตต่างๆอาจจะไปเจอคนใหม่ๆที่น่าจะเราเราจะเราน่าจะรู้จักผ่านทาง Second Life หรือ Metaverse คือเราจะมีอวตารตัวหนึ่งอะวิ่งอยู่ในนั้นอะ
หรือเราอาจจะนั่งคุยกันแบบนี้แต่เราไม่ได้อยู่ที่นี่ทั้งสองคน
ใช่ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นอวตารไปทำผิด ไปด่าไปตีคนอื่นเขาไปโกหกไปด่าคนอื่นเขาไปฆ่าคนอื่นเขาในอวตารนี่กฎหมายมันคลุมหรือเปล่าเพราะกฎหมายไม่ได้เขียนไว้นี่
อ่าในเชิงนั้นไปอีก
เออมันจะมีเรื่องใหม่ๆเยอะมากแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเอ่อคำถามคืออีกห้าปีน่าจะเกิดเราควรรีบลงทุนตั้งแต่ปีนี้จริงหรอ ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เลย บริษัทเล็กๆทั่วไปเดือดร้อนใจกับ Metaverse เยอะมาก คำถามคือเราต้องรีบลงทุนในวันนี้จริงๆหรอ ในวันที่เรายังไม่รู้เลยว่าจะเกิดหรือเปล่า
ผมมีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ในเมื่อสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะอีก ห้า ปีสมมติสมมติทุกคนบอกว่าอีก ห้า ปีมันน่าจะเกิดขึ้นจริงแล้ว วันนี้น้องๆ นักเรียนที่นั่งฟังอยู่นั่งดูอยู่ อาจจะอยู่สักม ห้า ม หก แล้วอยากเรียนการตลาด หรือควรจะไปเรียนอะไรที่เป็นเทคโนโลยีดี
พี่คิดว่าอย่าไปเรียนเรื่องของเทคโนโลยี ให้ไปเรียนวิธีการหาความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งอันเนี้ยสอนกันในมหาวิทยาลัยในอังกฤษเยอะมาก
Innovation
ใช่ วิธีการสร้าง innovation วิธีการเข้าถึงข้อมูลใหม่ๆของ innovation เพราะ innovation มันอีกอีกสองปีเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเกิดขึ้น แต่เราต้องมีความรู้ว่าเราจะเข้าถึงเรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้าง เราจะคิดยังไงบ้างให้มันเกิดขึ้นไอ้เรื่องอย่างนี้แหละ คือของที่อยู่ดีมานั่งทำเองไม่ได้ จะต้องมีเรื่องของการศึกษาที่เป็นพื้นฐานเตรียมเอาไว้ งั้นจะเรียนปตรีปโททางการตลาดเนี่ย เราจะได้วิธีคิดที่สำคัญในรูปแบบนี้ที่จะทำให้ ถ้าพูดง่ายๆนะ เบิร์ดพี่คิดอย่างนี้ครับ คือคนทั่วไปชอบไปหาปลากิน
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะไปเรียนเนี่ย เราไปหาวิธีตกปลา
อ่า อันนี้ได้ยินกันบ่อย
ใช่ แบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าไปปั๊บ เฮ้ย ยิง ad ยังไง เอ่อทำการตลาดในไลน์ทำยังไง พวกนี้เรียนกันได้บนบน YouTube
ๆ ครับ
ไม่ต้องไปเรียนถึงมหาวิทยาลัยต่างประเทศแต่การเข้าถึงเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
และมีมุมคิดเชิงกลยุทธ์ที่ดี ไอ้อย่างเงี้ยเราเรียนกันในมหาวิทยาลัย
อ่า นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะต้องเรียนจริง ๆ แล้วคือ how to เนาะ
ใช่
เทคโนโลยีนั้นจริง ๆ จริง ๆ นะผมนะ อย่างเบิร์ดนะ ฝึกทำการตลาดใน Facebook จริง ๆ ก็เข้าไปใน tools ของมันนะมันก็มีไกด์ให้ตลอด แต่อีก สอง ปีมันอาจจะเปลี่ยนไป
ถ้าจะเล่น how นะ ไอ้ how to use เนี่ย ก็เรียนบนออนไลน์ที่อยู่ใน YouTube ได้ แต่ว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะสอนเรา how to think
How to think.
how to think คือคิดยังไง มันถึงออกมาเป็นแบบนี้ และในอนาคตคิดได้เหนือกว่าคนอื่นเหนือยังไง เพราะการตลาดมันไม่ได้แค่ทำเป็น มันต้องทำเป็นและดีกว่า
มันจำเป็นต้อง look ahead ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ เราจะเข้าใจได้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย คือบางทีเริ่มธุรกิจเนี่ย คนทั่วไปชอบคิดว่าต้องดูว่า product ต่อไปมันจะมี product อะไรบ้าง อันนี้ผิด
อ่ะ
ทางวิธีคิดแล้วนะ ทางการตลาดเนี่ย เราต้องดูว่าพฤติกรรมลูกค้าที่กำลังจะเปลี่ยนไป น่าจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง คือเราไม่ไม่ดูที่ product เราดูที่ customer แล้วค่อยไปคิดว่าจะหาอะไรมาตอบสนองความต้องการใหม่ๆ ในอนาคตได้ เราจะ look ahead แต่ไม่ look ahead ทาง product นะ เรา look ahead ทาง customer
ในเชิงที่เรา look ahead ในใน customer เราดูอะไรครับ behavior กับ need หรือเปล่าครับ หรือว่าเรา go beyond need เขาหรือเรา surprise เขาด้วย product ได้ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของการตลาดเนี่ยครับเราสนใจเรื่อง need แน่นอน แต่บางทีเรามีเรื่องที่มากกว่านี้ด้วยนะ คือเราสนใจเรื่องของ demand บางคนมันมี need แต่มันไม่มีเงิน
อ่าฮะ
อ่าแปลว่าคนมันมี need พี่ก็มีนะพี่ก็มี need นู่นนั่นนี่แต่ว่าบางทีพี่ไม่มีเงินไม่มีเงินนั่นหมายความว่าพี่ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ก็ไม่เกิดธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยนักการตลาดต้องดู need need เสร็จปั๊บต้องพยายามทำให้เกิด demand บางทีเขาไม่มีเงินก็ต้องคิดแล้วว่าจะไปหาเงินกู้อะไรมาใส่ให้เขาให้เขามีอำนาจในการซื้อ
สร้างอำนาจในการซื้อให้เขาด้วย
คือถ้าน้องๆฟังอยู่หลายคนบอกพี่สองคนคุยอะไรกันน่ะคือ need demand มันพูดอะไรกันน่ะคำตอบคือคือเราสองคนเนี่ยเราคุ้นกับความรู้การตลาด อยากให้น้องๆเนี่ยได้ความรู้แบบนี้แหละ พอคุยกันปั๊บรู้เรื่องนำหน้าทำธุรกิจ แล้วไม่ได้ทำว่าคนอื่นทำเป็น ฉันก็ทำเป็นไม่ใช่ฉันทำเป็นก่อน และฉันทำเป็นอย่างดีกว่า พวกนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กัน เวลาที่ไปเรียนด้านการตลาดกันมา
คำตอบนะครับ ใครอยากเป็นนักการตลาดต้องเรียนการตลาด
เราจะกลายเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กที่พูดอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่า Metaverse ไม่ต้องรอมาร์คซักเคอร์เบิร์กมาบอกว่า Metaverse เราต้องรู้ก่อนว่ามันจะมา
ย้อนไปไม่กี่ปีที่ผ่านมา การเรียนการตลาดมันก็จะมีกรอบเซตของมัน Marketing Management Marketing Communication Marketing Strategy Strategic Marketing พี่เอกมองว่าอนาคตมันจะมีแค่นี้ไหมครับ หรือสาขาวิชาที่แตกแขนงออกไปที่น่าเรียนและจะเป็นที่ต้องการของการตลาดในอนาคตมีอะไรบ้าง
พี่คิดว่าพื้นฐานจะยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นอย่างมากมายจนเราคาดไม่ถึง
ยกตัวอย่าง
ตัวอย่างเช่น วันนี้เนี่ยมีคนพูดประเด็นเรื่องของการตลาดเนี่ยต้องรู้จักคำศัพท์ใหม่คือ behavioral economics
Behavioral Economic
เศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรม
ครับ
เราสามารถทำให้ลูกค้าซื้อเราได้โดยไม่รู้ตัวยังไงบ้าง
อันนี้แหละ ใช่ไหมที่แบบการซื้อไม่รู้ตัวก็คือการ agree กับ product ไปเรื่อยๆ แล้วก็กด
ใช่ แล้วสมัยก่อนเนี่ยถามว่ามันมีวิธีการคิดแบบนี้ไหมมีวิธีการคิดแบบนี้ วันนี้เนี่ยมันมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นคือมันสามารถใช้แม้กระทั่งเรื่องของอุณหภูมิร่างกายมาบอกได้ว่าเราควรจะเข้าไปหาลูกค้าคนนี้ไหมแต่สมมติเราเป็นเซลล์เงี้ยแล้วลูกค้าเดินมาสามคนเนี่ยมันมีเครื่องมือที่บอกได้ว่าอุณหภูมิร่างกายคนนี้ให้เราเดินเข้าไปหาเพราะคนนี้มีสิทธิ์ซื้ออีกสองคนเนี่ยมาดูเฉยๆคือเดินเดินดูดูสวยๆแล้วก็เดินออกไปรู้เลยว่าคนนี้ยังไงก็ไม่ซื้อเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าได้ในระดับนี้แล้วนะ
จริงเหรอครับ
มีอาจารย์คนหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สิ่งที่ทำคือคนเดินเข้ามาในห้างสรรพสินค้าแล้วก็มาเลือกเสื้อผ้าเขาสามารถใช้กล้องจับพฤติกรรมการจับเสื้อของคนหลังจากที่ทดลองเสื้อแล้วอะแล้วรู้ว่าคนนี้มีสิทธิ์ซื้อแล้วให้เซลล์รีบวิ่งเข้าไปปิดการขาย
มันเป็นเครื่องจับ
เป็นกล้องเนี่ยครับโดยที่ต่อเครื่องกับต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์
และเป็นระบบ เอ ไอ ที่มาจับว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำ research มาแล้วว่าถ้าจับแบบนี้ดูแบบนี้ดูมุมนี้ไอ้นี่ซื้อ
ใช่น่าจะซื้อแต่ว่าต้องมีคนเข้าไปขายถ้าปล่อยให้ตัดสินใจเองอ่ะจะไม่ซื้อต้องรีบวิ่งเข้าไปบอกว่าพี่มีอะไรให้ช่วยไหมคือ
อันนี้คืออีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎีทางการตลาด มันคือเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วย ที่พี่เอกได้พูดไปแล้วว่าเรื่องของ innovation
ใช่ครับ งั้น innovation มี สอง อย่าง innovation คือสินค้าที่เป็น innovation ขายให้ลูกค้า สอง คือเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทำให้เราสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีขึ้น
ความว่าเราจะต้องเข้าใจ Data ด้วยใช่ไหม
แล้วก็มีคนมาถามเยอะมากบอกอาจารย์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้อยู่ สองสามคำเปิด Facebook ขึ้นมามันปาโฆษณาใส่เราเลยอะ อยากได้คอนโดใหม่อยากได้คอนโดใหม่อยากได้คอนโดใหม่ลองพูดดิสักห้าทีเปิดขึ้นมาปั๊บโฆษณาคอนโดมันขึ้นอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือเราเรียกว่า Facebook Pixel
ซึ่งบริษัทเราก็ใช้อยู่
ใช่ไหมคือ Facebook Pixel คืออะไรคือถ้าเขาสนใจเรื่องนี้แล้วเขาพูดถึงปั๊บเนี่ยปาใส่เขาเลย Facebook ก็มาบอกว่าเธอเธอ ฉัน จะปาใส่เฉพาะคนที่ชอบเท่านั้นโอเคไหม
อันนี้ถ้าพูดถึงในมุมมองของผู้บริโภคนะ ชอบมากกับการที่ถูกปาอะไรใส่แบบเนี้ย มันขึ้นมาให้เลือกเลยอะพี่ มัน happy
มันมีมากกว่านั้นด้วยเบิร์ดเพราะจะมีคนที่เป็นรุ่นที่แบบเธอเธอมายุ่งกับชีวิตฉันอะไรมากมายเธอมารู้จักฉันอะไรมากมายฉันรำคาญไอ้โปรแกรมเนี้ยนะมันช่วยบอกถึงขั้นว่าคนนี้รำคาญอยู่หายตัวไปก่อน
น่ากลัวแล้วว่า
ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าชีวิตนี้จะอยู่กับ Marketing กรุณาลงลึกด้าน Marketing
เพราะลูกค้าแต่ละกลุ่มก็คือมีวิธีการการทำการตลาดที่แตกต่างกัน
จะมีคนถามว่าต้องเก่งภาษาอะไรคำตอบคือเก่งภาษาลูกค้าครับ